นักต้องหมั่นซวกหมั่นถาม ก็มาถามเจ้าเก๊าอาราม ไวยาวัจกรใจ๋บอกคือปี้เจ้า ก็คือป้อ คุณป้อคำนวณ สมเปิงควรยังบ่แก่บ่เฒ่า เปิ้นมาจ้วยกั๋นดูแล ผ่อเฝ้ามาจ้วยหนุ่มเนาในงาน
โอ้ ขาดตึงบ่ได้นะครับเนาะ
ไวยาวัจกรนายคำนวณ ทิพยะ แก้วรัตนะ ตังขวางแก้วตังสาม มาจ้วยงานวัดตังวาอาราม คณะกรรมการจ้วยกั๋นนี่เจ้า แล้วยังมีมัคคนายก กนส บ่มัวจะตี๋นจกตี๋นหาว
โอ้ มาถามตี๋นจดกั๋นอย่างฝ้าย ตวยซอกับใผ
เออ ซอกับนี่ จั่งซื่อเงาแลเนาะ
ไวยาวัจกรตั๋วก็ได้มาบอกเปิ้นว่ากี้ บ่ออกมาถามอ้ายฮ้องมา มาซอวันนี้ก็ตึงบ่มีปัญหา ก็ปี้น้องศรัทธามาหลายตังหลายตี้ พิจารณาต้องก็มาเมื่อก็ตะวา พิจารณาก็มาเมื่อก็ตะกี้ มากั๋นตึงน้อง มากั๋นตึงปี้ มาฟังเสียงปี้ เสียงอาซอ
เปลี่ยนกั๋นถามกั๋นตอบเจ้า ป้อหนานเฮาเป๋นเก๊าเป๋นกั๋น
ป้อหนานทองวันเป๋นกั๋นเป๋นเก๊าเป๋นมัคคนายกวัดเฮานักหนา นำมาปี้น้องไหว้พระแต่กา ปู๋จงละปู๋จา วันพระวันศีลนะ ตึงละบ่ว่าคนเฒ่าจายญิง ได้มาจ๋ำศีลภาวนาบ่ยัง จิม ตึงดีเลิศล้ำ
ป้อหนานทองวันมัคคนายกพ่องก็เป๋นโฆษกประกาศเสียงต๋ามสาย มาเน่อปี้น้องญิงจายเป๋นเส้นเป๋นสายจ้วยกั๋นเจ้าเจ้า สุราน้ำปิ๊ดว่ากิ๋นแล้วเมาสึง จิ้นแฮมคืนเกือบบ่เติงจ้างเน่า ได้บอกคนแก่ ได้บอกคนเฒ่า ดูแลผ่อเฝ้าอาราม
โอ้ นำไหว้พระสวดมนต์เหรอน้อง
แม่นเจ้า ก็ป้อหนานทองวังเป๋นมัคคนายก พ่องก็เป๋นโฆษกอู้ไปลุ่งลาม ใผอย่ามาตั้งกิ๋นตั้งตาน ห้ามเว้นตานจ้วยกั๋นสากั๋นไว้ เปื้อมาปั๋นศีล เปื้อมาปั๋นปอน มาเฉลิมฉลองในงานนี้ไทย อันนั้นอะหยังเจ้า ถามก่อนเนาะ มาแล้ว
เปิ้นมากั๋นนักมาจ้วย